เจ้ากรรมนายเวรอาจคอยติดตามเราและคอยส่งผลให้ชีวิตเราเป็นทุกข์ทรมานลำบากได้ในหลายเรื่อง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนเรื่องนี้ไว้ว่า วิธีขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนั้น คือหลังจากเราทำบุญใดๆก็ตาม ก็ขอให้เราอุทิศบุญกุศลและแผ่เมตตาส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเราให้ได้บุญกุศลจากเราด้วยทุกครั้ง ฉะนั้นเวลาเราทำบุญทุกครั้งควรอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของเราด้วย เพื่อให้อโหสิกรรมต่อกันไป เพราะแรงบุญนั้นยิ่งใหญ่กว่า เหนือมากกว่า และเร็วแรงชนะได้ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีอำนาจใดๆ จะมากเท่าแรงอำนาจบุญไปได้อีกแล้ว นั่นเอง โดยบุญจากการทำทาน รักษาศีล เจริญสติ ทำสมาธิภาวนา ช่วยทำให้เรามีบุญ มีพลังอำนาจ บารมีเพิ่มขึ้น แล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้ เป็นวิธีสำคัญ เพื่อขออโหสิกรรมสำเร็จได้ ชีวิตของเราจึงพบกับความสุข ประสบความสำเร็จได้ รอดพ้นจากการขัดขวางของเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตก็จะโชคดี ราบรื่น ผ่านพ้นปัญหาไปได้ อุปสรรคลดลงไปได้ด้วยดี ชีวิตราบรื่น เจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้น โดยคำกล่าวเมื่อทำบุญส่งบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวร พวกเขาเหล่านั้น โดยกล่าวด้วยคำว่า อิทัง สัพพะ เวรีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข ข้าพเจ้าเคยเจตนา จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง เผลอเลอไปล่วงเกินเจ้ากรรมนายเวร ทั้งกาย วาจา หรือใจก็ตาม ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้อภัย และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ